วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำลูกอมนะคะ เราจะใช้เป็นลูกอมนี้นะ นี่เราเตรียมมา3หลอดแล้วก็เตรียมน้ำเย็นแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ
แล้วเอาไป ไหน
อ่ะแกะกัน แป๊บนึงนะ
วันนี้น้องคนจะ
อ่ะแกะได้แล้วหนึ่งเตรียมหลอดขึ้นมาหนึ่งเราจะใช้เป็นหลอดสีฟ้า เราก็จะเอาแบบพันรอบเลยนะ
เฮ้ยอะไรวะยังไม่ได้เปิดเลย โหล ปิดแท็บเล็ตให้ได้ดิ
ปิดไม่เป็น ปิดไม่เป็น
ใครปิดอ่ะ
ก็มาสิมันปิดไม่เป็น ก็มามันยังบอกอยู่ว่าปิดไม่เป็นงานนี้นะแบม
อืม
ได้แล้วมันเปิดมา
ไอ้ครับแล้วตังค์10 บาท
เกลียดน้ำมันนะข้าวเจียวอ่ะ
ที่เหลือเรากินนะคะทุกคน จากนั้นก็แช่ใส่ลงไป
เออนี่แหละ แผ่นใหญ่อ่ะ เอาหมูใส่ไปจานหน่อยหนึ่งกันนั้นอ่ะ
แล้วก็แกะอีกอ่ะแกะอีกอันนี้แหละ ตอนนี้เราจะแก้มือนะคะ
บ้าน
ขออนุญาตไปแกะโค้กช่างฝาก่อนนะคะ
ไอ้บ้านไก่
นี่ก็ค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยรอเวลาแป๊บนึงนะคะ
แล้วอ่ะไก่ซอส
นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาเคาะ
ตลาดรถออก
อุ้ยแข็งจริงอะ
หมาจาน จานหนูอ่ะ
แล้วก็จะอมแล้วก็จะกินเลย
ใครมาตัดต้นไม้วะ
มันอร่อยมันมีหลายรสนะ
ตอนแรกป๋าก็บอกอ๋อนี่
อุ้ย
ผู้ชายมาตัด บอกอ๋อไอ้นี่ ผู้บ่าวมาตัดต้นไม้
มันเหนียวมันกินไม่ได้ทุกคน
<laughs>
เพราะวันนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์เขาไม่จอดในบ้าน
เราอมไว้ละกันแบบนี้
ป๋าบอกว่าตอนแรกผมก็แอบดูอยู่แต่ว่า น่าจะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเขามีกุญแจบ้านนี่ <laughs> บอกอ๋อ ผู้บ่าวมาตัด
แม่หนูไม่จอดข้างนอก
โอเคค่ะบ๊ายบาย